อันนี้ให้น้องดีกว่า
เขาให้เอาร่มมาให้นาง นั่นที่เลือกเมื่อกี้ถือเอง
กินเอง กินไหมคะ คิดถึงไหมจำได้หรือเปล่า
เอาเร็วมาหาพี่เขาเร็วมาหาพี่เขาเร็ว
จำได้ชื่ออะไรคะ มีชื่ออะไร
พี่นอรี่มาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขอกอดหน่อย
เอาได้กอดแล้ว
อะไรนะคะ
ซื้ออะไรมา
อยากให้น้องตอนเด็กบางครั้งเราไม่ได้กินเราอยากให้น้อง
จริงเราอยากจะเอาเองเลย2,000แล้ว
ใช่
แต่เราพูดนะช่วยมายาก
ใช่ค่ะหนูอยู่คีรีรัตน์ค่ะ
โอ้
ด้วยนะครับทีมงานด้วยนะครับ งานทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จนะครับ
สวัสดีค่ะ จำได้ไหมวันนี้ใคร จำได้ไหม หรือว่ามาอีกลูกนึงก็เลยแบบจำไม่ได้ เพราะวันนี้ก็ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่แบบได้กลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
น้ำตาตอนตาตื้นนะ
ไม่ใช่คิดถึงเด็กๆด้วย
ร้องแล้ว
ก็ดีใจมากๆเลยที่แบบ ได้กลับมาอีกรอบได้เจอเด็กๆอีกรอบหนึ่งแสนบาทใช่ไหมคะเราก็จะเอาค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นมาช่วยเหลือน้องๆเนาะเพราะว่าจากรอบที่แล้วที่แบบ พอได้ฟังเรื่องราวของน้องๆแต่ละคนก็ซาบซึ้งใจมาก ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ
เดี๋ยวเด็กๆจะได้ทุกคนนะครับจะได้ทุกคน อันนี้คุณครูประจำบ้านลองฟังดู โอเคอยากช่วยหยิบหน่อย เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ยิ้มหวาน ห้าครั้ง
พวกเรามาจากบ้านแสนสุขวันนี้เราจะมาแสดงท่าประกอบเพลงรักข้ามเกาะเชิญรับชมได้เลยครับ
ปรบมือดังๆมาเลย ไอ้ยา อย่าเอาขันเข้าหัวพี่ลอรี่นะครับ ระวังผ้าถุงหลุดครับผ้าถุงหลุด มองกล้องครับจกตาครับผม เตะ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 เอาอีกสักสองท่าครับสองท่าสองท่า อ้าว นี่ครับเอาท่านี้เลยครับท่านี้ครับพี่ใช้บ่อยเลยครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ สวยสวยสวย เอานี่ท่าแบบน่ารักน่ารักครับน่ารักน่ารักน่ารักรักยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน อ้าวหันข้างครับแล้วก็สะบัดแล้วก็สะบัดหน้ามาสะบัดหน้ามาสะบัดหน้ามาเลยลูก ท่านี้เลยครับสวยสวยยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน โอเคโอเคเอาขอเสียงปรบมือดังๆครับเยี่ยมเลย อยากถ่ายด้วยเลย เอาเข้ามงใกล้ๆเลยลูกใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยหนึ่งสองสามมุง จงมุงจงมุงจงมุงครับมีหนังไก่ มีอะไรบ้างครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของมิสแกรนด์ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ